ค่ะวันนี้จะมาทำ Circuit Wizard นะคะ แล้วก็เลือก photoboard มาอันนึงค่ะ แล้วก็เลือก แล้วก็เลือกไปที่ เอ็น พี เอ็น ค่ะ แล้วก็เลือกไปตัวที่ บี ซี ห้า ห้าสี่เจ็ด บี ค่ะ เราก็เลือกไปที่ resistor ค่ะ เอาตัวต้านทานมาสามตัวค่ะ แล้วก็ตัวแรกเราจะต้องเป็น หนึ่ง หนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็เอา power supply มาสองตัวค่ะ แล้วก็เอาสวิตช์ แอล อี ดี มาค่ะ หนึ่ง แล้วก็ลากสายสีแดงไปที่ หนึ่งร้อย โอห์มค่ะ แล้วก็ลากสายไฟ แอล อี ดี มาค่ะ ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ลากสายไฟ แอล อี ดี ไปที่ขา ขา C ค่ะ แล้วก็เลือก แล้วก็เลือก power supply มาอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็เลือกสวิตช์ค่ะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ลากสายสีแดงไปที่ตัวสวิตช์ค่ะ แล้วก็ลากสายสีดำไปที่ตัวต้านทานค่ะ แล้วก็ตัวต้านทานไปที่ขา ขา B ค่ะ แล้วก็เปิด on ค่ะ แล้วก็ขาสีดำ แล้วก็เปิด on ค่ะ แล้วก็ผลการทดลองก็คือเปิดแล้วไฟติดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ